สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมคอมินิกจาก Channel Cominc Tube นะครับผม และ Vocabulary Tanoshimimashou EP นี้นะครับ เราก็ยังอยู่กันใน part ของสัตว์เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ EP นี้นะครับ ผมจะมาแชร์คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ในหมวดหมู่ของสัตว์ปีกนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกพวกสัตว์ปีกเนี่ยในเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ โทริ โทริ นก คาโม คาโม เป็ด คูจาคุ คูจาคุ นกยูง คาราสึ คาราสึ อีกา ฮาโตะ ฮาโตะ นกพิราบ ชิจิเมนโช ชิจิเมนโช ไก่งวง กาโจ กาโจ ห่าน ฟูคุโร ฟูคุโร นกฮูก ดาโจ ดาโช นกกระจอกเทศ โอมุ โอมุ นกแก้ว โคโนโทริ โคโนโทริ นกกระสา วาชิ วาชิ นกอินทรี ทาคะ ทาคะ เหยี่ยว ฟูรามินโก ฟูรามินโก นกกระเรียน คาโมเมะ คาโมเมะ นกนางนวล เพนกิน เพนกิน นกเพนกวิน ฮากุโช ฮากุโช หงส์ คิซึซึกิ คิซึซึกิ นกหัวขวาน ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวดของสัตว์ปีกนะครับผม ถ้าผมแปลหรืออ่านอะไรผิดไป ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cominc Tube ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่อยากให้ผมแชร์คำศัพท์ที่เกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากแนะนำคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ผมก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ อีกอย่างจะสังเกตได้ว่าช่วงนี้นะครับ ผมจะทำคลิปอัพแต่คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไม่ได้อัพคอนเทนต์อื่นเลย ทั้งนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เวลามันค่อนข้างจะรัดกุมนะครับ งานรัดตัวมาก แล้วการที่จะแชร์คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องหรืออะไรเนี่ย มันก็ต้องหาข้อมูลที่จะมาเล่านะครับ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร อาจจะลงคำศัพท์ถี่นิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย โอเค คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ผมจะมาแชร์คำศัพท์ญี่ปุ่นในหมวดไหน รอติดตามชมกันได้นะครับ คลิปหน้าสำหรับ Vocabulary Tanoshimimashou บ๊ายบาย สวัสดีครับ มาตาเน่。